โอ้ย no sorry โอ้ยกลัวกลัวมากเลยอะมือสั่นอะ 힘 빼보세요. สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะช่อง SO-ME รีวิวนะคะ วันนี้ ยังไม่แน่ใจเลยว่ามาทำอะไรนะคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ มาฉีดชาแนลจูซาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลอินมิลีค่ะ
อืมโอเค
โรงพยาบาลตั้งอยู่ตรงสถานีกังนัมนะ
มาชินนยันก็ได้ใช่
Okay.
ใช่ใช่
ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผู้โชคดีจาก SO-ME ของเรานะคะจะทำอะไรค่ะ
ไปเลย วันนี้นะคะ SO-ME ใจดีพาเรามาทำชาแนลจูซาค่ะก็เป็น
มันคืออะไรคะเนี่ยชนะจูซา
ชาแนลจูซาคือการฉีด ให้หน้าแบบผิวฉ่ำอะไรเงี้ย จริงๆไม่แน่ใจนะว่าแบบว่าคำว่าชาแนลมันมาจากอะไรเดี๋ยวเราจะไปถามคุณหมอ
มันดูแพงไงเปล่ามันเหมือนชาแนลอะไรอย่างงี้เปล่า
อ๋อ เออก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราจะลองไปถามคุณหมอกันเดี๋ยวอีกสักพักเราจะได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอเดี๋ยวเราไปถามคุณหมอกันค่ะ
กลัวไหมคะเห็นบอกว่าเป็นการทำหัตถการครั้งแรก
Okay.
กลัวค่ะปกติไม่ค่อยฉีดอะไรกับหน้าเลย
จริงเหรอจะช้ำไหมนะ
ใช่ กลัวมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไงเพราะว่า เขาบอกว่าความลับของสาวๆเกาหลีเนี่ยที่แบบหน้าฉ่ำอะไรเนี่ยก็เป็นเพราะว่าฉีดพวกเนี้ยแหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าผิวหน้าเราจะแบบ
อืม
เปล่งปลั่งเปล่งปลั่งได้แบบเขาเรียกวุ้งวิงวิบวิบวับวับวับเหมือนคนเกาหลีได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
วงเวงวงเวงหรือเปล่า ได้เลยค่ะ
뭐라고 써야 돼요?
저 그냥 킴이라고 부르셔도 돼요. 네, 그 샤넬 주사는 제가 좀 궁금한 게 있는데 왜 이름이 왜 샤넬
그냥 붙 여놓은 거 예요.
주 사 라 고?
그냥 이름 붙여놓은 거고 나중에 저희 가가지고 뭐 이렇게 포장지에 보면
네.
정품 이름이 있어요. 그 이름 보 시면 되고 저희가 하는 방식이 그냥 일반 주사기로 찌르는 게 아니라 그런 그 진피 주사용
아, 음,
기계를 연결해서 쓰니까 좀 고르게 주사가 되고
네.
본인이 약간 멍들고 이런 것도 괜찮다라고 해주시면 기본적으로 두 가지 층으로 흡수를 시키는데
음, 음,
이제 깊게 넣는 진피층에다가 직접 주사하는 거를 하고 이걸 하다 보면 약이 약간 스며 나오거든요.
네.
그걸 롤러를 이용해서 좀 더 피부 쪽에 침투를 한 번 더 시켜서 이제 두 번 맞는 효과를 주는
음, 음.
걸 할 건데 멍이 조금 들 수 있어요.
많이 아파요?
이제 마취크림 바르고 해야지.
อืม
<laughs> 아, 무섭다.
โหแอะยัง
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้เพิ่งไปปรึกษาหมอมาเสร็จนะคะ
เดี๋ยวอยู่ข้างๆนะคะจะได้แบบว่าจับมือกลัวจะเจ็บ
เมื่อกี้เพิ่งไปปรึกษาหมอมาค่ะหมอน่ารักมากๆเลยขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากัน
อือหือ หน้าสดก็สวยอยู่แล้วป้าเอาดีๆ
แต่เราจะสวยขึ้นค่ะ
SO-ME จัดให้
บ๊ายบายเจอกัน เดี๋ยวเรามานั่งรอกันก่อนนะคะ ที่นี่ก็เหมือนกับหน้าเราเลยนะคะที่กำลัง
ก่อสร้าง
ก่อสร้างอยู่นะคะก่อสร้างให้ใหม่
สวยขึ้นมา
วันนี้ประเด็นคือเราต้องการทำชาแนลจูซาเพราะเราอยากจะทำให้หน้าเรามันวิ้งวับขึ้นค่ะทุกคน
เป็นสาวโกเหมือนหน้าแก้วแล้วดีดแล้วเปาะนะ
แบบมันอยากให้มัน glow แบบ dewy glowy แบบ dewy อ่ะแบบสาวเกาหลีอะค่ะวันนี้
งั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
แบบ เป็นวิธีเขาเรียกว่าเป็นวิธีการทำให้หน้า glow แบบไม่ต้องแต่งหน้าคือเอา
มันเหมือนกับเป็นแบบสาวผิวสุขภาพดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบนั้นเลยนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป
เข้าไปทาครีมแล้วใช่ไหมคะต่อจากนี้ไปดูกันเย้
ใช่ กลัว
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก 살살하게 해주세요.
살살 해달라고?
살살하게.
살살? 알았어요.
โอ้ยกลัวกลัวมากเลยอะมือสั่นอะ 수면 마취 하고 받은 사람도 있어요?
심하게 못 참는 사람은 수면 마취하고 할 때도 있지.
수면 마취 하면 얼마예요?
돈을 떠나서 그렇게 할 필요 없어요.
눈부십니다. 어디 부위 먼저 할 거예요, 원장님?
지금 기본적으로 앞광대랑 이마 위주로 할 거고 턱은 많이는 안 해도 될 것 같아요. 탄력상.
오, 소리.
자, 힘 빼고 이마부터 할게요. 혹시 많이 아프면 얘기해요. 이마 힘주면 안 돼.
โอเคครับหลังจากทำมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าอันดับแรกเลยผิวมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวมีความชุ่มชื้นนะคะขึ้น ก็คือเหมือนที่เรารู้กันนั่นคือชาแนลจูซาเนี่ยเขามาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นมาฟื้นฟูผิวนะคะ ก็คือรู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นขึ้น เวลาแต่งหน้าติดมากขึ้น แล้วก็ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วง ที่เราต้องใส่หน้ากากไม่ต้องแต่งหน้าเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเลย ออกจากบ้านได้เลยนี่ค่ะ ผิวดีขึ้นมาก แล้วก็รูขุมขนดูกระชับขึ้นด้วย จริงๆแล้วการฉีดชาแนลเนี่ยมันจะมีด้วยกัน2วิธีก็คือเป็นฉีดเป็นแบบหัวที่มันเป็นเข็มเดียวนะคะที่คุณหมอใช้เข็มเดียวกับเข็มเป็นเครื่องแต่ว่าคุณหมอก็จะใช้มือทำด้วยข้อดีของการใช้เครื่องเนี่ยก็คือ มันจะมีเวลาที่เข็มลงไปในผิวเนี่ยมันจะให้ความลึกที่เท่ากันทุกอันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเข็มเดียว มันก็จะไม่เท่ากันเพราะว่ามันแล้วแต่น้ำหนักมือของคุณหมอแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วยเล่าความรู้สึกตอนทำให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเป็นไงบ้างรู้สึกได้ยินว่ากลัวเข็มมาก
ใช่ค่ะปกติเราเป็นคนที่กลัวเข็มมากๆเลยเวลาที่เขาฉีดอะค่ะเขาจะใช้เข็มที่มันเป็นรูแบบหนึ่งเข็มมันจะมีหลายๆรูแบบเป็นสิบสิบสิบรูเลยอะไรเงี้ยก็กลัวค่ะแต่ทีนี้พอได้ลองทำแล้วเนี่ยจะถามว่ามันไม่เจ็บเลยก็คงไม่ใช่มันก็รู้สึกค่ะแต่ว่าไม่ได้เจ็บถึงขนาดที่ทนไม่ไหวเคยปกติส่วนตัวเป็นคนที่แว็กคิ้วนะคะ
Okay.
แว็กคิ้วเจ็บกว่าบอกเลย โอ้กลัวกลัวมากเลยอะไม่รู้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะหรือว่าใครที่สนใจอยากจะมาฉีดผิวชาแนลหรือว่ามาทำสวยกับโรงพยาบาลอินมิลีแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าโปรโมชั่นดีๆได้ทางแอปพลิเคชัน SO-ME เลยค่ะนอกจากจะได้รับการบริการแบบ VIP ครบวงจรแล้วยังได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะรับรองว่าถูกกว่าทุกที่แน่นอนค่ะบ๊ายบาย นี่ค่ะ